บอกให้โยมไว้นะถ้ามีโอกาส เราก็มา ร่วมด้วยช่วยกันเป็นบุญเป็นกุศล สำหรับที่เราได้มาฝากไว้ในพระศาสนาเพราะที่นี่มันไม่มีของใครคนใดคนหนึ่ง เรามาทำฝากไว้ให้กับพระพุทธศาสนาอาจารย์บาทเดียวอาจารย์ก็เอาไปไม่ได้เพราะนั้น เหนื่อยอยู่ทุกวันนี้เนี่ยแต่สนุกก็ทำฝากไว้บนพื้นแผ่นดินนี้เป็นพุทธบูชาฝากไว้กับ ค่ายบางระจัน ที่เขาได้สู้รบเสียหยาดเหงื่อเลือดเนื้อทาแผ่นดินเราสร้างถวายอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษพระมหากษัตริย์เมื่อครั้งอดีตที่ได้สละ ชีพ เลือดทาแผ่นดิน ให้พวกเราลูกหลานได้อยู่พื้นแผ่นดินนี้โดยสงบเราไม่มีสิ่งใดจะทดแทนคุณ ก็เลยขอ สร้างพระเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษนะทุกสถานที่ทุกแห่งอันนั้นก็ให้โยมได้รับทราบไว้แล้วเมื่อเช้านี้มีโยมหลายคนถามอาจารย์ว่าเอ๊ะที่อาจารย์พูดนั้นจริงๆเหรอว่า ไอ้เด็กมาเอามาม่ามาหักแบ่งคนละครึ่งซองมาชงกินจริงๆอาจารย์ไปอยู่กับที่ชายแดนเพราะนั้นโยม อนาคตนะเสาร์อาทิตย์ชวนกันมาวัดเอามาทำบุญใส่บาตรอาจารย์ช่วยเหลืออุปถัมภ์อยู่สี่สิบห้าหมู่บ้านแล้วก็เข้าปีที่สิบหกปีนี้แหละนะพูดให้ฟังอีกนิดว่าก่อนที่อาจารย์จะไป ให้เขาเนี่ยบังเอิญจุดประกายความรู้สึกแล้วมันทนไม่ได้รับไม่ได้กับการที่ไปพบมา ไปธุดงค์นะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไปองค์เดียว บังเอิญว่าไปสวนทางพระธุดงค์อีกองค์หนึ่งท่านก็องค์เดียวกันไปคุยถูกจริตท่าไหนหลงคารมเรามาตามเรา ก็เลยตามไปด้วยกันนะท่านก็ตามไป อันนี้ไปอยู่ในหุบเขาอ่ะวันหนึ่งมันมีเด็กวิ่งตัดยอดเขามานะตะโกนเรียกหลวงพ่อหลวงพ่อเสียงหลงก้องภูเขามาเลยนะ พอมาถึงแล้วมันก็ พนมมือนะคุกเข่านิสัยดีมากเด็กอยู่ในป่าในเขามันถามว่าหลวงพ่อมียาบ้างไหมพ่อพ่อผมไม่สบาย ก็เลยถามว่า ท่านมียาอะไรพกมาบ้างไหมผมไม่มีนะเขาบอกผมพกทิฟฟี่ยาแก้ปวดมาแต่ ฉันไปแล้วสองเม็ดเหลืออยู่สองเม็ดบอกให้มันไปให้มันไป พอเขาให้มันไปนะมันทิฟฟี่อ่ะยอมนึกภาพดิมันมากางดูแบบเนี้ย มันบอกพ่อต้องหายพ่อต้องหาย แล้วก็วิ่งกลับไปนะตัดเขาไปเนี่ย อาจารย์ก็เหลียวดูวันนี้เย็นห้าโมงเย็นแล้วก็เลยไปปักกลด ธุดงค์อยู่กับพระเพื่อนอีกองค์ก็บอกเฮ้ยเราไม่ได้รีบไปไหนไปดูเด็กที่มันมาขอยาเมื่อวานนี้ในบ้านมันอยู่หลังเขาทั้งนี้ย้อนกลับไปดูมันเขาบอกไปไป อาจารย์ก็เดินไปเห็นหมู่บ้านมีประมาณสามสิบหลังคาเรือนเนาะก็หุงข้าวอะไรฟันขโมงเลยในหุบเขาในหมู่บ้าน ปรากฏว่าพ่อมันตายอ่ะ ไปเยี่ยมเป็นไข้มาลาเรียมั้งอาจารย์ไปเห็นแล้วเศร้าสลดเลยแต่ในป่าในเขาเขาไม่ได้พาไปสวด ถึงนิมนต์สวดฉันก็ไม่สวดอยู่แล้ว นะเขาก็เอาไปฝัง อันนี้อาจารย์ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกับคนในป่าในเขาในหมู่บ้าน ก็เลยกลับมากรุงเทพก็เลยคุยกับญาติโยมนะว่าคนในป่าในเขาเนี่ยลำบาก ก็ไปให้แต่ละหมู่บ้านจนกระทั่งขอ ยาแก้ไข้แก้ปวดแค่ทุกชนิดแหละ สองเดือนครึ่งส่งทีนึงถึงสามเดือนนะประมาณสี่สิบห้าหมู่บ้านทำมาสิบหกปีตอนนั้นกองทุนยานี่นะตอนนี้อาจารย์ให้กับลูกศิษย์คนหนึ่งของบริษัททรูที่คุณเอื้อยนะอาจารย์ก็มอบกองทุนให้อยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นก็ซื้อยาตอนนี้เขาบอกกองทุนเหลือไม่ถึงหมื่นแล้วนะอาจารย์บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทบให้ใหม่ ก็ช่วยเหลืออยู่เพราะนั้นยามเจ็บยามป่วยยามไข้ดูแลช่วยรักษาเราอยู่สะดวกสบายเราก็ช่วยเฉลี่ยความสุขให้เขาได้มีความสุขมั่งเฉลี่ยความสะดวกให้เขาได้สะดวกมั่งเพราะเขาอยู่ในป่าในเขาลำบากเพราะเขามีโอกาสได้พระสวดมนต์ไม่มีโอกาสได้นั่งสมาธิไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมแบบพวกเราเพราะนั้นยอมมาที่นี่นะก็บอกฝากไว้ว่า อนาคตในวันข้างหน้ายอมก็มาร่วมทำบุญใส่บาตรนะจะถวายอยู่ยาอะไรก็อาจารย์ก็เก็บไว้ เวลานั้นก็ส่งทาง ไปรษณีย์ไปแล้วไม่งั้นก็รถทางแม่ฮ่องสอนมาก็ ส่งขึ้นไปแต่ที่ยอมใส่บาตรนี่เดี๋ยวจะเอารถบรรทุกขึ้นไปเพราะจะไปมอบผ้าห่มให้ สองพัน ผืนเขตหน้าน้ำสารวินในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เดือนมกราโยมเขาบอกอาจารย์ทำไมแม่ผ้าห่มมาไว้ที่นี่โยมก็ได้ทำบุญ ผืนละร้อยละร้อยยี่สิบก็ได้จะได้อธิษฐาน ก็ยังไม่ได้เอามาเป็นทางพุทธปฏิบัติธรรมด้วยกันรุ่นนี้แล้วก็โอกาสหน้ามีก็พบกันใหม่ก็ขอบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณโยมได้มาสร้างบุญสร้างกุศลที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำพาคุณโยมทุกท่าน ได้มีพลังจิตพลังใจมีกำลังเสบียงนำส่งให้มีจิตแช่มชื่นเบิกบานแจ่มใสสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน เทพเทวดาดูแลปกป้องคุ้มครองรักษาปรารถนาคิดนึกสิ่งใดให้เจริญรุ่งเรืองสำเร็จสมความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการจนถึงพระนิพพานด้วยเถิด อ้าวจะสวดธรรมจักรต่ออีกไม่ใช่เหรอ?